หนึ่งฝันล้านความสุข คือหนึ่งฝันของอีหลาเนาะค่ะ เป็นฝันของเด็กน้อยผู้หญิงตัวน้อยๆผู้หนึ่งแต่สร้างความสุขให้คนได้เป็นล้านนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ เมื่อวานนี้บอสโจพร้อมกับเสี่ยนนท์พ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นก็ได้แถลงข่าวเนาะค่ะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเพิ่นคือจะสร้างหนังชีวิตของอุ๋งอิ๋งค่ะ ที่จะฉายในกลุ่มปิดก่อนที่ค่ายอจะเข้าโรงเนาะค่ะ พี่น้อง ป้าแขกคิดว่าหลายๆคนก็ร่วมทั้งป้าแขกเนี่ยล่ะค่ะก็อยากจะเบิ่งหนังเรื่องนี้เนาะค่ะกับหลายคนก็รอถ่าแล้วค่ะก็เข้าไปคอมเมนต์ได้หลายคนว่ารอถ่าแล้วเพิ่นยังบ่ได้ตั้งราคาเลยค่ะ พี่น้อง ก็มีหลายคนไปซอยตั้งราคาเนาะค่ะ ราคาคาดว่าจะอยู่แถวแถวสองร้อยห้าสิบเก้าบวกลบเนาะค่ะ อาจจะมีขึ้นมีลงบางเล็กน้อยบอสโจเพิ่นบอกเนาะค่ะ ก็มีหลายคนที่บอกว่าหลายกว่านี้ก็ซื้อค่ะ หลายคนก็รอถ่าเบิ่ง แล้วตอนเพิ่นแถลงข่าวเนาะค่ะ แม่หน่อยก็บอกว่ากว่าจะมาถึงมื้อนี้แม่หน่อยก็ หาเลี้ยงลูกมาหลายอาชีพแล้วจังซี่นะคะพี่น้อง ก็ ป้าแขกก็คิดว่าหลายๆคนก็อยากรู้เนาะค่ะ กว่าจะมาเป็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ ไอ้พันอีหยังมาแน่เนาะค่ะ กว่าจะใหญ่ขึ้นมาได้ขนาดนี้กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายคนก็ท่าเบิ่งเพราะตอน เอ่อเดึกๆเนาะค่ะพ่อโจเพิ่นก็ได้โพสต์ว่าให้ ตั้งชื่อหนังซอยแน่ อ่า ซอยแน่ก็ยังว่าหนังอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหมชื่อหยังดีซั่นเด้นะคะ ก็ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ เห็นโพสต์ของบอสโจก็เข้าไปคอมเมนต์มากมายเลยค่ะตาต่างคนก็ต่างเข้าไปตั้งชื่อที่เจ้าของมักเนาะค่ะ แล้วก็มีหลายๆชื่อ เอ่อเป็นตาฮักนะคะพี่น้องแล้วก็เป็นตาบอสโจเพิ่นเลือกเนาะค่ะ ก็มีทั้งหอบฝัน มีเส้นทางฝัน ผึ้งน้อย ดังฟ้าลิขิต อันที่ป้าแขกเขาไปอ่านแล้วป้าแขกก็มักมักนำนะคะมักหลายพร้อมนะคะ ว่าหนึ่งฝันล้านความสุข แม่นอีหลีเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็อยากเห็นด้วยนำเพิ่นอยู่เด้ค่ะ <laughs> คือ หนึ่งฝันของอีหลาเนาะค่ะ เป็นฝันของเด็กน้อยผู้หญิงตัวน้อยๆผู้หนึ่งแต่สร้างความสุขให้คนได้เป็นล้านนะคะ พี่น้อง เอ่อแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเลือกหรือบ่เลือกเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถืกใจถืกใจหลายๆคนอยู่นะคะ ที่เอ่อเห็นคอมเมนต์นี้เนาะค่ะ แต่ป้าแขกยังยังบ่ได้ทันได้เข้าไปคอมเมนต์เลยค่ะ ตื่นมาตอนเช้าก็เห็นอีกโพสต์โพสต์หนึ่งแล้วนะคะ พี่น้อง เห็นโพสต์ของบอโจเพิ่นน่าจะเลือกได้แล้วบ่คะ น่าจะเป็นชื่อที่บอโจเพิ่นเลือกบ่คะว่าหอบฝันในวงเล็บอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือว่าชื่อนี่จะเป็นชื่อหนังที่พวกเขาจะล่อเบิ่งในกลุ่มปิดบ่คะพี่น้อง หรือบอโจเพิ่นเลือกแล้วหรือจังไหนแล้วพวกเขาถาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์หลายแล้วค่ะ พี่น้องว่าเห็นด้วย อันนี้แหละชื่อนี่ล่ะเพราะว่าอีหลาก็หอบฝันเนาะค่ะ หอบฝันมาหลังฮ้าน จนตอนนี้ถ้าจะเว้าไปก็ ถือว่าประสบความสำเร็จไป อ่าเกินครึ่งแล้วค่ะ เกินครึ่งเพราะว่า ขึ้นบ้านใหม่พ่อพ่อแม่แม่ก็ได้ไปขึ้นบ้านใหม่กับอีหลาแล้วเนาะค่ะ เออรถคันใหม่อีหลาก็ได้แล้ว แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอีหลาก็ได้มาแล้วนะคะ ถ้าจะเว้าไปก็คือความฝันอาจจะเกินครึ่งแล้วล่ะค่ะตอนนี้ นี่แต่ว่า เอ่อบ่ฮู้ว่าจะเป็นชื่อหนังเรื่องใหม่บ่นะเป็นชื่อหนังอ่าชีวิตของอีหลาบ่เนาะค่ะพี่น้อง พวกเฮาก็ท่าเบิ่งต่อไปอ่าเดี๋ยวอีกบ่โดนเพิ่นก็อาจจะอาจจะเผยๆออกมาค่ะ หนังเรื่องนี้เพิ่นก็ได้แจ้งแล้วเนาะค่ะพี่น้องว่าจะฉายในวันที่สิบพฤษภาคม อ่าหกแปดปีนี้ละค่ะวันที่สิบพฤษภาค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะขายบัตรตอนใดพวกเฮาก็เตรียมท่าเบิ่งเนาะค่ะ เตรียมท่าฟังเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นี่ติดตามเกาะติดอยู่แล้วค่ะ แต่ละคนก็อยากจะเบิ่งหนังเรื่องนี้ แฮงรวมทั้งป้าแขกล่ะค่ะ ติดเกาะติดแน่นอนค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องการเลือกงานของมื้อนี้เนาะค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ไปแสดงอยู่ที่ตำบลนาดีเต้นเต็นท์รถมังกรเนาะค่ะเต็นท์รถมังกรตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรจังหวัดอุดรธานีค่ะมื้อแลงค่ะมีเป็นเป็นกลุ่มปิดนำเนาะค่ะพี่น้องอ่ามีมีศิลปินรับเชิญคือคู่แฝด โอ เอ ค่ะ แล้วก็มื้อคืนนี่เนาะค่ะก่อนทำการแสดงอีหลาก็มีคอนเทนต์กับอ่าพ่อโจค่ะว่า อ่ามื้อนี้การแสดงมื้อนี้อีหลาร้องหลายเพลงอ่าพ่อหมูหยองกับพ่อเล่จะมีอีหยังให้อีหลาอีหลากะถ่าอยู่เด้ออีหลาบอกนะคะ พวกเฮากะถ่าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่าพ่อหมูหยองกับพ่อเล่นี่มีสัญญาอีหยังกับอีหลาไว้ค่ะ อีหลาบอกว่าอีหลาจัดเต็มเด้อค่ะมื้อแลงแล้วก็ร้องหลายเพลงนำ สำหรับพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งพ่อโจเอ่อทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะ ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ